ปัญหาวันนี้ก็คือมันเรื่องการตีความอารมณ์เพลงใช่ไหมฮะแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแรกที่ผมแบบคุยกับเพื่อนหลังจากที่ได้โจทย์ mission สองมาหลังจากนั้นใช้เวลาไป สองสาม วันในการแบบคุยเรื่องตีความเพลงว่าจะเอาไงแบบแล้วสรุปสุดท้ายมันก็ไม่ได้สักทีแล้วก็แบบ แล้วเหมือนทุกคนก็ลืมเรื่องนี้กันแล้วก็ไปไปร้องไปเต้นอะไรกันซึ่งแบบมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดใช่ไหมล่ะซึ่งผมแบบผมก็บอกแล้วมันก็ควรจะทำให้ชัดไปก่อนแล้วสุดท้ายมันยังไม่ชัดมันก็เป็นอย่างเงี้ยผมก็แบบ คือผมรู้สึกว่าเวลาผมพูดอะไรไปแล้วเพื่อนมันไม่เชื่อกันเลยอ่ะ
เราต้องเลิกเลิกตีความแล้วก็ซ้อมร้องเพลงกันได้แล้วครับเดี๋ยวอันนี้เพื่อจะต้อง lead ละแบบให้ทุกคนมาซ้อมร้องเพลงกันเพราะว่า ไม่รู้พวกเรามัวแต่ตีความว่าเพลงแบบโอ๊ยอะไรวะ
มันยังแบบยังติดปัญหาเรื่องการแบบตีความเพลงบางคนยังแบบไม่เข้าใจเลยว่าต้องทำยังไงเวลาซ้อมมัน ก็ไปได้ช้า
หลังจากวันที่เรามีคุยกันเรื่องที่แบบว่าคอปเปอร์กับพี่อเล็กควรที่จะ lead มากกว่านี้เพราะว่าโจทย์ครั้งนี้เป็นสาย vocal แล้วในกลุ่มเราก็แบบสองคนนั้นเลยที่เป็น vocal จริงๆผมผมกับไทยแบบ <laughs> ไม่ ไม่ใช่ vocal เลย
กังวลแค่การร้องมากกว่ากับกับกับเรื่องการการสื่อสารเพราะตอนนี้มันยังไม่เป็นกลุ่มเดียวกันมันยังเหมือนแบบแต่ละคนมาร้องเพลงในท่อนตัวเองไม่ได้แบบเชื่อมกัน
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง